LOVOL อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับทางทีมงานก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมรถแทรกเตอร์ LOVOL นะครับปั่นโรตารี่เพื่อปลูกอ้อยเนาะ นี่นะครับ ใช้รอบเครื่องแค่ 1,500 รอบนะครับผมที่เกียร์ low 5นะครับ ถามลูกค้าว่า ปั่นทั้งวันเนี่ยใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับผม แกแจ้งมาว่าประมาณ 1,000 บาทนะครับปั่นได้ทั้งวันนะครับสำหรับงานปั่นแห้งเนาะ ใช้รอบเครื่องเบาๆครับผมเพียง 1,500 รอบนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับผมเสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะ นี่ นะครับการปั่นดูการปั่นเนาะ รถมันตัวใหญ่เนาะแรงม้ามันสูงนะครับ ปั่นใช้รอบเครื่อง 1,400 1,500 มันก็ทำงานได้เนาะ นี่ ไม่ได้เข็นรอบเครื่องยนต์มากมายนะครับเหมือนกับพวกตัวเล็กเนาะ90 แรง นะครับ นี่ ให้ดูกันยาวๆเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์ LOVOL เนาะ นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 094-223-5120 นะครับ ทีมงานฝ่ายขายของเรานะครับพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านเนาะ นะครับรถแทรกเตอร์ LOVOL นะครับขนาด 90 แรงม้านะครับผมที่เป็นตัวเปลือยเนาะไม่ใช่ตัวแอร์ ราคาตัวรถอยู่ที่ 950,000 บาทนะครับ 950,000 บาทนะครับลูกค้าจะได้ อุปกรณ์ใบมีดไดดินน่านะครับแถมให้ฟรี 1 ชุดเลย สำหรับตัว110 แรงม้านะครับผมราคาอยู่ที่นะครับ 1,150,000 บาทนะครับแถมฟรีทันทีชุดใบมีดไดดินน่าเหมือนกันนะครับผม รับประกันตัวรถยาวๆครับที่ 2 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงนะรอบคันเลยนะครับ ทางบริษัทมีทีมช่างนะครับไว้ service นะครับผม พร้อมอะไหล่นะครับ ให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าออกรถแทรกเตอร์ LOVOL ไปแล้วนะครับมันจะมีอะไหล่ไหมมันจะมีช่าง service หลังการขายไหมนะครับทางบริษัทของเราการันตีได้เลยว่านะครับมีบริการหลังการขายแบบครบถ้วนแน่นอนนะครับทั้งอะไหล่บริการแล้วก็ ทีมงานฝ่ายช่างนะครับที่ จะมา service ให้ลูกค้านะครับถึงหน้าแปลงเลยนะครับผม นะครับขอฝากรถแทรกเตอร์แบรนด์ LOVOL ไปด้วยนะครับ
ดูเลยขายเลย เพราะว่าเฟื่องมันปลดมาแล้วนะ1,100 1,000รอบแล้วเลยโอเคอยู่บ่ได้ใครได้เร่งปานใด
รอบ 1,000 รอบ 1,100 1,200 1,300 โอ้รอบต่ำกันเนาะ
ยังดีอยู่ ใครได้เป่า
ครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมว่ารถใช้งานไป200ชั่วโมงเนาะ นะครับมาให้ดูท่อนเครื่องเนาะ แห้งกริบนะครับผมแห้งกริบนะ งานสเปคยุโรปรถจีนก็จริงครับแต่มันเป็นงานสเปคยุโรปนะครับเกรดส่งออกเนาะ นี่มันแห้งดีมากนะครับให้ดูบนเครื่องเนาะ นะครับให้ดูบนเครื่องนะ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับผม นี่ เครื่องยนต์ แห้งกริบเลยครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านขวาของตัวรถเนาะ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ยังไม่เปิดใจเนาะว่ารถจีนมันไม่ดีเนาะ ให้ดูคลิปนี้เลยนะครับ ใช้งานผ่านระยะ run-in ไปแล้วนะครับระยะ run-in อยู่ที่100ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็คือได้200ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังแห้งดีนะ ยังไม่เยิ้มนะครับยังแห้งดีเสียงเครื่องยนต์ก็โอ้โหผมชอบมากนะเสียงเครื่องยนต์นะ เสียงมันนิ่มมากนะครับ ดูฝั่งนี้เนาะ นี่ นะครับ แห้งๆครับผม แห้งๆเนาะนะครับ เพลาหน้าก็ แห้งดีนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังเนาะ ด้านท้าย นี่ด้านท้ายนะครับ แห้งกริบนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็มันเป็นจระบีเนาะที่ลูกค้าเอาใส่ ชุดตาไก่นะครับ นี่ห้องเกียร์เนาะ นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะงานผ่านนะครับผมถือว่าผ่านอยู่นะครับสำหรับ กาวที่ประกอบมานะ ค่อนข้างดีพอสมควรเลยละ นะครับ นี่พี่เจ้าของรถแกนะครับที่ออกรถกับเรา นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ ยังตัดสินใจอยู่เนาะ นะครับขอฝากไว้ด้วยว่านะครับ แทรกเตอร์ LOVOL มันเป็นแทรกเตอร์ที่ดีอยู่นะ ราคาถูกนะครับ ไม่แพงนะครับ แล้วก็ มีคุณภาพด้วยนะครับกรองอากาศแทบไม่ได้เป่านะ เพราะว่ามันเป็นกรองแบบรังผึ้ง นะครับผม ก็ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ นี่คุณพี่เจ้าของรถแก ครั้งที่แล้วนะครับ ผมมาสัมภาษณ์แกช่วง100ชั่วโมง ครั้งนี้ก็200ชั่วโมงนะครับ เราติดตาม สินค้าของเราด้วยนะครับ ขายไปแล้วนะครับ ออกมาสอบถามลูกค้า2ครั้งแล้วนะครับ มันก็โอเคอยู่ รถนะครับ วันนี้ก็ตีโรตารี่ก็ใช้น้ำมันแค่1,000 เดียว ตีกี่ไร่นี่ นะครับ โอ้ น่าจะ10กว่านะหรือ20ไร่ได้นะครับใช้น้ำมัน1,000นะครับ ก็ปั่นได้ทั้งวันแกใช้รอบเครื่องแค่1,200เองนะครับ ผม ใช้รอบเครื่องแค่1,200เองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ คุณลูกค้าทั้งหลายนะครับเอา แบรนด์ LOVOL นะครับ ไว้พิจารณาด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ